บอนสีราชินีแห่งใบไม้ อีกหนึ่งอาชีพเสริมของคนรุ่นใหม่ ที่ได้รับความสนใจในช่วงโควิด แห่ซื้อขายเก็งกำไรกันอย่างต่อเนื่อง เป็นกระแสติดลมบนมาอย่างยาวนาน สร้างรายได้เสริมในช่วงโควิด -19 จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
จากความชอบเพาะเลี้ยงไม้ใบส่วนตัว ประนตสุพัฒน์วัย 39 ปี เจ้าของสวนบอนสีสุพัฒน์หมู่ที่ 1 ตำบลคมบาง อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี ผันเวลาว่างจากการเป็นชาวสวนผลไม้ หลังหมดฤดูกาล ปรับพื้นที่เล็กๆข้างบ้าน เป็นโรงเรือนเพาะเลี้ยงไม้ใบหรือบอนสี สร้างรายได้หลักแสนต่อเดือน ด้วยยอดขาย 200 ต้นทุกวัน สวนกระแสโควิด -19
ก็ผลไม้ก็มีแค่3 เดือนใช่ไหมฮะแล้วเราก็ว่างอีกหลายเดือนเลย แล้วก็ลองจับต้นไม้มาทำดูผลตอบรับกลับมาดีฝ่าทำสวนผลไม้อีก รายได้ต่อวันมากกว่าผลไม้3 เดือนอีกครับดีเกินคาด ครับตอบรับมาดีมากลูกค้า แบบซื้อกันแบบไม่คิดเลยอะ <laughs> ก็วัยรุ่นครับแล้วก็เป็นเหมือนจับต้นไม้ขายอะครับ เป็นน้องๆเข้ามาจับขายกัน ก็จับกันทิ้งเยอะเป็น100 ต้น50 ต้นครับจับไปต่อยอดกันนะฮะ
ตลอดทั้งวันมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมอย่างไม่ขาดสาย และการขายผ่านโลกออนไลน์ ด้วยสีสันความสวยงามของบอนสี เป็นเสน่ห์ดึงดูดให้กลุ่มรักต้นไม้ เกิดความหลงไหล โดยแต่ละสายพันธุ์มีลวดลายความโดดเด่นที่แตกต่างกัน จนได้รับการขานนามว่า ราชินีแห่งไม้ใบ นอกจากนี้บางสายพันธุ์ยังจัดเป็นไม้มงคลที่มีชื่อที่ไพเราะ เสริมชะตาชีวิต เป็นไปตามความเชื่อที่สืบทอดกันมา จนทำให้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ได้กระแสตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี แม้จะอยู่ในยุคโควิด -19
อ๋อที่แรกก็ มาส่งเพื่อนซื้อก่อนครับแล้วก็ พอเพื่อนซื้อมาแล้วก็ชำได้แค่เดือน2เดือนต้นไม้เพราะต้นไม้มันโตเร็วมากครับพวกบอนกระดาษบอนสีอะไรเงี้ย เออก็เห็นผลกำไรได้ดีครับผมก็เลยลองมาเอามาพัฒนาแล้วก็มาซื้อก็ประมาณตกแล้วก็ราวๆ30,000ต่อเดือนครับผมว่ามันก็โอเคอยู่นะครับเพราะว่ามันสามารถเป็นรายได้เสริม ได้เลยครับคือผมคิดว่ามันความสวยงามเนาะมันเพลินตาครับผมมันเพลินใจครับ ก็ อาทิตย์นี้มา4หนแล้วครับ ผมว่าที่นี่มันเด็ดสุดแล้วครับฟอร์มสวยแล้วก็ ราคาเป็นกันเองครับ
ที่สวนบอนสีสุพัฒน์มีบอนสีกว่า 50 สายพันธุ์ และมีชนิดที่ได้รับความนิยม เช่น บอนกระดาษ บอนหูช้างด่างเหลือง ชายชน องค์หญิงทอฝัน ราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย ไปจนถึงหลักแสน ตามกระแสการตลาดที่ไม่แน่นิ่ง เน้นลูกค้าอยู่ได้ เราอยู่ได้ ตามกำลังทรัพย์ของผู้ซื้อ เปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าถึง
ก็เราปล่อยราคาไม่ได้สูงมากครับ ให้ทุกฐานะครับหยิบจับได้เลยได้เท่ากันนะครับ ได้เท่าเทียมกันเขาถึงเข้ามาครับ เราปล่อยไม้ราคาไม่แรงมาก เหมือนเราคุยสนุกเลยมั้งกับลูกค้าเขาก็มากัน ลูกค้าประจำทั้งนั้นเลยที่เข้ามาครับ เขาจะบอกต่อๆกันบางคือคนที่เคยเข้ามาเขาบอกต่อบอกต่อกันจนลูกค้าติดเลย ตอนนี้ไม่ต้องขายออนไลน์เลยครับ <laughs> เข้าในสวนอย่างเดียว ผมมองว่านานนะมองว่านานมาก เพราะว่าบอนสีมันส่งต่างประเทศได้แล้วครับ มันไปต่างประเทศแล้ว ตลาดรองตลาดไม่พอครับ ตอนนี้บอนสีไม่พอครับ เขาต้องการเยอะความต้องการเยอะครับต่อตลาดครับ
อนาคตไม้ใบและกระแสบอนสีที่นักธุรกิจต้องคอยจับตามอง วิ่งไล่ตามกระแสให้ทันกับความชื่นชอบของผู้คนไปเรื่อยๆ ที่ทยอยตบเท้าเข้าสู่ตลาดอย่างต่อเนื่อง แม้จะอยู่ในยุคโควิด แต่ก็ย่อมมีโอกาสเกิดขึ้นเสมอ วัจนศักดิ์เมืองแทนถ่ายภาพ ปานชัยสารการ ทีมข่าว NBT จันทบุรี รายงาน